ร้องส่งเราในกระทงไม่มีปัญหา พอร้องก็สร้างห้องเบียร์ไล่กลับชัยภูมิ เรื่องเงินสองพันเสื้อผ้าสองชุด วันนี้ผมว่าจะไม่ร้องนะ <laughs> ให้พวกเราร้องก็แล้วกัน ล่ะถ้าร้องแล้วจะมีคนอยู่เคียงข้างไหม
ไปกับพี่ไม่มีด้วย
ล่ะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ติดคุก ติดคุกกันนะคนขับอ่ะ ติดเลย
ได้ได้ครับอ่าเชิญครับ
แบบแบบที่ไม่มีขนาดน้ำหนักเกินอ่ะ
ได้ได้ได้
คนขับติดคุกเลย
ขอบคุณมาก
ต้องไปประกัน
ที่ความเป็นกันเองนะครับครับครับอ่ะเอาสว่างแล้วนะนักร้องมันดัง
นี่ บางทีไม่มี รถ รถไม่มีทะเบียน
มาทำนาเยอะ
เขาแก่รถต้องมาตรงนี้
เนี่ยแดนเซอร์
เขาแก่รถอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่งั้นรถก็โดนยึดไม่ให้วิ่งเลยรถโดนยึด
ของดีมีสุข
โคตรแดนเซอร์ด้วยมึงนี่ไม่ธรรมดา
พี่พงษ์คนขับไม่มีทะเบียน ไม่ไม่มีใบขับขี่
โอ้โหคนขับไม่มีก็เลยนี่ก็ตายแล้วติดคุก
ไม่มีไฟ
ติดคุก
ติดคุกเลยแล้วก็รถโดนยึดไม่ให้ใช้เลย
แล้วรถก็ไม่มีทะเบียนด้วย
วันนั้นผมดูข่าวอยู่รถโดนยึด
ไอเมียโดนไปตั้งกี่หมื่นอะสองหมื่นอะ
ใครนะ
ไอเมียที่ขับรถพ่ออ ตอนนั้นโดนที่ไข่ซ่องอะไอพระรามซ่องอะ
อ๋อมันมัน ไอ้นี่ เออไม่มีไม่มีใบที่
ไม่มีใบขับขี่โดนไปสองหมื่นมั้ง
ไม่ไม่มันต้องอะไร พี่เก่งอ่ะเขากินข้าวเขาอ่ะ วันนั้นไปวิ่งงานใครมาไม่รู้เขาจะไปทอดหน่อย ปกติเขาจะวิ่งทางไอ้คลองมาปากกระชังต้อมไปแล้วไปไปลงที่เจแลบแบบอาร์ตนะ วันนั้นน้ำมันจะหมดเขาเลยออกปากกระทางราชาจะไปเติมปั๊มปั๊มลูกบัว
นี่ครับแดนเซอร์ผมหาแดนเซอร์มา
เออแล้วลูกบัว
อะไรครับของฟันจ้างได้ครับ
เออ แต่ช้าง ก็ เกินไหม เกิน เดี๋ยวป่ะ
ยังไงครับแดนเซอร์ผม
ไม่ นักเกินแล้วแต่ว่า พี่เอ็กซ์กอร์มันรู้ทักรู้โทรหาทักตอนทักเขาเตรียมเปิดเลยอะ
ครับ
บอกพี่ไพ่ว่าแต่ก่อนว่าทำอยากขึ้นยังไงก็อยากขึ้นคุยคุยเลยเดี๋ยวพี่คุยเอง โดนไม่นิ่งนะ จะดีมากนะ หมื่นห้าที่ว่าว่าเตี้ยนะ
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นก็เรียบร้อยเลยไง
จบ
ถ้าขึ้นมันฟ้องเลยมันฟ้องหลักฐาน
พี่พี่พัดบอกพี่พัดบอกอย่าไปกลัวมันมันพูดคู่อย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเจอสั่งทอง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ มาพบมา เดี๋ยวฟังรักแท้แค่พี่ชายกันเนาะวันนี้กันเองไม่ได้ได้ไม่ได้มารับเชิญนะมาด้วยด้วยใจอ่าน้องพลเขาบอกว่าตั้งนานแล้วล่ะน้องแขกก็พูดไว้บอกเลยมาได้ อยู่ไกลแค่ไหนก็มาได้ถ้าเป็นเหมือนพี่น้อง ด้วยความเคารพครับรักแท้แค่พี่ชาย เพลงนี้พวกเรามีอดีตนะ
เขาร้องได้ปะ
สาวโบราณมาก
ฝน ตัวเขาร้องได้ปะ เนี่ย พอครับกาว
แพ้
ได้แค่คำว่าคิดถึง ไม่อาจจะลืม อดีตความรักเมื่อคืน มาทุนที่รัก ทำใจนั่งใจ
โยมบางเลนอ่ะ
คำเก่าถึงไป คำคืน คืนละคืนสัญญา ไม่คิด ว่าเธอจะไม่จริงใจ หลอกพี่ทำไม ในสิ่งที่เธอให้มา คำที่ว่ารัก คำกล่าวด้วยคำสัญญา ได้ดีมีเงิน
จนไว้เอาไปซื้อแล้ว
มา
จนไว้ไปเยี่ยมซื้อแล้วจริง
สัญญาน้องเอามา
ทำกินไม่ได้ตอนนี้สิบล้อแย่นะ
ย
แปดไม่ได้นะไม่ได้
ืนยัน ขอจบกันแค่นี้ดีกว่า
ตุ้ม ตุ้มไหม รอดใช่ไหมรอลงอันเนี้ย คนหักคนไหน
แล้วแล้วมา
หมดเลย
ติดเหรอ
คือว่าละฟ้าแล้วตื่น
เฮ้ย ไป
หลอกง่ายจริงหนอ ทำไว้ทำใจ
ไม่ต้อง
มันคืน
พิเกีย
ถ้าคำที่รักลงคืน
ฐาน ของฐาน
ให้เหลือพี่ชายก็พอ
จริงอ่ะรถมาติดหกโล
เอาไปประกันที่โรงพักสองหมื่น
ผู้ แพ้
ก็เราขึ้นศาล
ได้แค่ คำว่า
ศาลอีกห้าหมื่น
พี่ชา
แล้วก็ไปเอาที่โรงพักสองหมื่นคืน
ย ไม่อยากบรรยายเสียดายเคยรักเคยยอม ประมาณให้เขา ตำแหน่งเจ้าบ่าวเขา รางวัลแต่พี่คนรอเธอให้พอแค่เป็นพี่ชาย
ยืนยันขอจบกันแค่นี้ดีกว่า
โอ้ พอร้องเมื่อเทียบเลย
แล้วมาคือว่าหลับฝันแล้วตื่น
ไม่ตัดเสียงร้องออก
บอกให้จริงหนอ
ไม่ตัดเสียงร้องออกอ่ะ
ฝากไว้ยามใจ เป็นอื่นตำแหน่งที่รักส่งคืน เหลือพี่ชายก็พอ
ผู้แพ้ ได้แค่คำว่าคิดถึง ไม่อาจบรรยายเสียดายเคยรักเคยรอ รางวัลให้เขา ตำแหน่งเจ้าบ่าวเขาหอ รางวัลแต่พี่คนรอ เคยบอกแค่
จริงๆอ่ะไอ้พวกเนี้ยมึงต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ทางเลยไม่ได้แก้ที่พันเลย
มันแก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่มีช่องว่าง เขาจะวิ่งกันไม่ได้
ถูก คือหนึ่งอ่ะถนนมึงต้อง
เขาต้องรับให้ได้
มึงเพิ่งทำมารับไม่ได้ได้น้อยคนน้ำเขาประมูลถนน
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับพ่อกำนันเนาะ
มึงทำไหม ทางอันนี้รถมัน
ไม่มีเนื้อไม่ได้เปิดคาราโอเกะก็ยังร้องได้
ไอเนี่ยพูดถูก ไอที่ใส่แว่นเนี่ยมาร์คพิทบูอะมาร์คพิทบู
นะครับ วันนี้ฝากด้วยสำหรับน้องแขกน้องฝนเนาะพ่อกำนันด้วยมีงานบุญงานบวชฝากน้องแขกไป
มาร์คพูดถูก
ยินดีที่จะมาช่วยนะครับเพราะเราเป็นพี่น้องกัน วันนี้จะจะให้ผมเป็นลูกหรือเป็นน้อง ผมเรียกพี่ดีกว่าได้ไหมเหมือนซีเรลูกสว่าง
ก็วิ่งที่ไหนก็ต้องไปจ่ายเขาใช่ปะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณขอให้อยู่ดีมีสุขเนาะ
นี่เทก็เสีย
ขอบคุณนะครับ
เทเทเสีย
ลองถ้าน้องเดี๋ยวเล่าก่อนสิเล่าอดีตก่อนขอบคุณครับ
แต่บริษัทต้องเสก
ตมตึกตม
ขอบคุณสาธุ